มาเมลเบิร์นวันแรกไปพักที่ Fisher Street Port Campbell เป็นบ้านหลังใหญ่มาก มีเตาผิง
ลง อ่าเดี๋ยวถ่าย
แก้วที่นั่งแก้วน้ำที่ล่างก็มีมั้ง
ถ่ายวิดีโอบริเวณบ้านพักเมลเบิร์นหน่อยนะ ใหญ่โตมโหฬารสมราคาพักผ่อนนอนหลับสบายสบาย
นี่คืออันนี้คือห้องโถง ห้องโถงชั้นบน
อันนี้คือห้องโถงชั้นบนนะครับหลังจากเรารับประทานอาหารเสร็จแล้วก็มีแม่บ้านมาช่วยล้างชามสองสามคนนะครับ แม่บ้านกิตติมศักดิ์อ่านี่ถ่ายให้เห็น เห็นบริเวณไหนบ้างล่ะเนี่ยอันนี้ มีอะไรบ้าง ไมโครเวฟ เยอะแยะตู้เย็น
ข้างบน
หลากหลายใหญ่โต นี่ห้องรับแขกเนาะ อ่า อันนี้เป็นห้องนอน ห้องที่หนึ่ง อันนี้ห้องน้ำอ่าอย่างดี อันนี้ห้องป่ะเดี๋ยว
ห้องห้องใหญ่
มีคนอยู่ป่ะ
แต่ก้อนอยู่มั้ง
อ่ะเสร็จจากชั้นบนมา มาถ่ายชั้นล่างหน่อยเมื่อกี้ถ่ายที่ปาแกตก็อยู่ชั้นบน รู้ว่าจะมาถ่ายข้างล่างรีบลง
รีบลงมาเลย รีบลงมาเลยเดี๋ยวจะไม่ไปถ่ายตามแต่ละห้อง
รีบลง นี่คือที่ถ่ายชั้นบน รีบลงมาเข้ากล้องเลยนะ อ่ะ
เอาห้อง
อ่ะเธอไปถ่ายมั้งไหม
ห้อง
อ่ะถ่ายแล้วบ้าง
ห้องเรานี่ห้องเราอยู่นี่ห้องเราอยู่นี่
ฮะ ไหนเขาเขาได้นี้ไง
ห้องริมนี้
อ๋อนี่ห้องพัก ห้องพักลุงดอนกับป้ายงเนี่ยโอ้ ถ่ายให้ดูหน่อยเขาทำสวยงาม อันนี้บริเวณชั้นล่าง อ่านี่ห้องหนึ่ง